กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาทำ ลำโพงบลูทูธกันนะครับ ง่ายๆ คือเราจะต้องมาเทสก่อนนะครับ มีอาการเนี่ยเสียบชาร์จแล้วติดนะครับ แต่ทีเนี้ย พอชาร์จไปดังเปิดไปแล้วดังตุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเหมือนจะติดนะครับ แต่ก็ไม่ติด คืออาการอย่างนี้คือเราก็ต้องไปเช็คก่อนนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ จะไปเปิดฝาแงะข้างก่อนนะครับ ถอดน็อต4ตัวที่อยู่ข้างซ้ายและข้างขวาออกก่อนนะครับ แงะปึ๊บ ถอดน็อต4ตัวก่อนนะครับ แล้วก็ จะแงะ ฝาเหล็กครับ ที่บังลำโพงอยู่นะครับ แล้วก็ขันน็อต12 ตัวออกนะครับ ซึ่งใช้เวลาขันนานมากเลยนะครับ ไวมากผมขันไวมากเลยนะครับ เหมือนสว่านแบตเลยนะครับ เราก็จะขัน ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ เก็บน็อตไว้อย่างดี ลองแงะดูนะครับ ยังไม่ออกนะครับ ติดน็อตอีก2ตัว โอเคครับ โอเคครับ คว่ำน็อตออกแล้วก็ เก็บน็อตไว้ ให้ดีนะครับ ระวังน็อตหาย โอเคนะครับ เราก็มาเช็คแบตเตอรี่ก่อนนะครับ อาการอย่างนี้ ไฟ ชาร์จไม่เข้า แบตมาไม่เต็มหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต้องไปเช็คดู ใส่แบต3โวลต์นะครับ 3.7 โวลต์ แบตที่ใช้ได้ต้องมาเต็ม3โวลต์นะครับ ถ้าใช้ไม่ได้คือ ต่ำกว่า3โวลต์ ก็เหมือนแบตเสื่อมแล้วล่ะครับ แล้วก็ต้องวัดดูนะครับ วัดดู บวกลบนะครับ DC AC DC คือไฟแบตเตอรี่นะครับ นี่มีจังหวะหนึ่งนะครับ ขึ้น3โวลต์ ขึ้น3ปุ๊บ ขึ้น3แล้วก็มา 2.5 คือ แบตเตอรี่เก็บไฟไม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็เลยลองเอาลำโพงบลูทูธอีกตัวหนึ่งนะครับที่ซ่อมไว้นะครับ มาลอง test ดูนะครับเสียบ ไฟเข้าไปแล้วก็เปิด
Bluetooth mode.
มีไฟติดนะครับแล้วก็มีสัญญาณบลูทูธออกมานะครับ แล้วก็เปิดติดตลอดแล้วนะครับไม่มีการโฟเทคของ เสียง ที่ตอนแรกที่เราเช็คดูนะครับ นี้ผมก็จะลองมา ต่อสัญญาณบลูทูธแล้วก็ เปิด เพลงดูนะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ทีนี้ตอนผม test เนี่ยผม test ไปประมาณ 4-5 เพลงซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย มันได้มากกว่านั้นเนาะแต่เราอยากรู้ แต่ช่วงที่ผม test เนี่ยผมตัดออกไปเพราะมันใช้เวลานานมากเลยเนาะทุกคนเนาะ ผมก็เอาแค่นิดเดียวพอ เพื่อ เป็นวิธีเช็คอย่างหนึ่งเพราะว่าลำโพงพวกนี้ ใช้ได้นานเหมือนกันนะครับถ้าเรารู้วิธีบำรุงรักษา เอาละครับทีนี้ผมก็จะพามาดู แบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งผมเปลี่ยนไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะมาเช็คอีกรอบนะครับเช็คให้ดูนะครับ ว่าอันนี้ แบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับ 4.10 โวลต์นะครับ อันนี้ 3 3 2 3 2 คือไฟมาไม่เต็มนะครับไฟโฟเทค ไฟออกจากแบตเตอรี่ ที่จ่ายไปให้บอร์ดวงจรของ ลำโพงบลูทูธเนี่ย มันโฟเทคอยู่นะครับคือผมก็จะแกะ พลาสติกออกมาดูนะครับ มันเสียจริงหรือเปล่า ผมก็วัดที่ขั้วอีกรอบนึงนะครับเพื่อความมั่นใจ จะเป็น DC อยู่นะครับ DC โอเคครับ 2.4 เสื่อมแน่นอนครับตัดสายออกมาเลยนะครับ แล้วก็จะนำ แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือเนี่ย เตรียมที่จะบัดจี เตรียมหัวแรงเตรียมตะกั่ว แล้วก็เตรียมฟัก ที่จะสามารถบัดจีขั้ว บวกลบ แล้วจะไปต่อเข้าบอร์ดวงจรของลำโพงบลูทูธนะครับ ทีนี้ก็จะมาขูดทองแดงเพื่อให้ง่ายต่อ การบัดจีนะครับ แล้วก็จะขูดออกสีดำๆให้หมดเลยครับเหลือแต่เนื้อทองแดงนะครับ อย่างที่เห็น เลยนะครับ ก็จะ เอาตะกั่วละเลง ไล้ ให้เป็น ก้อนตะกั่วออกมาก่อนนะครับเพื่อจะง่ายต่อการบัดจีนะแต่ก่อนบัดจีเนี่ยก็ต้องเช็ค ขั้วบวกขั้วลบก่อน ว่าเราใส่ถูกทางหรือเปล่านะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเช็คในครั้งต่อๆไปนะครับ เราต้องเช็คขั้วบวกขั้วลบดูก่อนนะครับ ไฟ DC เหมือนเดิมครับนี่บวก นี่ลบ แสดงว่า สายสีแดงขั้วบวกเนี่ยอยู่ทางขวามือนะครับทุกคน โอเคครับบัดจีเลยครับ ตอนนี้ผมใช้ไฟที่250องศานะครับ แต่ถ้าบัดจีทั่วไปก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ผมก็เอาความไวนิดนึงนะครับ นี่ติดแล้วนะครับบวกกับลบเห็นไหมครับ บวกกับลบจะมีเส้นแบ่งตรงกลางนะครับแบตเตอรี่ โทรศัพท์มือถือเนี่ยใช้ได้ทุกรุ่นทุก ยี่ห้อนะครับ แล้วเราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับก็จะ บอร์ดก็จะมีบอกอยู่นะครับบวกลบนะครับ บวก ลบ แล้วก็เสียบ บวกก็จะสีแดงที่เราเช็คมาเป็นสีแดงนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองเปิดดูเลยนะครับ ไฟก็จะเช็คนะครับเปิดครั้งแรกก็จะติดแล้วนะครับ ก็จะเช็คความแบ่งนะครับขั้วบวกแล้วก็เราจะเป็นเส้นกลางกลางของ ตัว C ตัวจุดตัว T ที่จะเลี้ยงวงจร ลำโพงบลูทูธนะครับ ก็ต้องวัดนี้ครับ บวกลบ ตามนี้เลยนะครับ ถ้า เพื่อนๆ สงสัยตรงไหนครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ อันนี้5โวลต์นะครับที่เราวัดได้5โวลต์มัน10โวลต์ 1,000 ไมโครฟารัดนะครับ ทีนี้เราก็จะติดแบตเข้ากับตัวลำโพงบลูทูธนะครับ ก็ทุกคนคิดดูครับว่าเราเล่นมือถือเนี่ย วันหนึ่งได้กี่ชั่วโมง ถ้าเราเอา ลำโพง ไอแบตเตอรี่ ของ มือถือเนี่ย ไปใส่ในลำโพงบลูทูธเนี่ยมันจะนานขนาดไหนนะครับ ผมก็ตีไว้ราวๆสัก 8-10 ชั่วโมงได้นะครับ เพราะเปิดอย่างเดียวนะ เราไม่ได้เล่น เราเปิดเพลงอย่างเดียว แต่นี้ก็ต้องไปทดลองอีกทีนะครับ ก็เราจะประกอบเลยนะครับ เก็บสายไฟให้เรียบร้อย แล้วก็ประกอบน็อต 12 ตัวนะครับ เพื่อการ ประกอบที่ดีเนี่ยเราก็ต้องเช็ค ประกอบไปด้วยแล้วก็เช็คไปด้วยนะครับ เพราะว่าการที่จะถอด แล้วก็มาแก้ไขส่วนเล็กๆน้อยๆคือ เราก็ ไม่อยากทำอะเนาะก็ต้องเช็คไปด้วยทำไปด้วยเช็คไปด้วยทำไปด้วย เพื่อง่ายต่อการ แก้ไข ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ กดกระดิ่ง ช่อง warutsuttana ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการ เปลี่ยนหน้าจอ ของโทรศัพท์นะครับ ที่ผมจะทำอย่างนี้ทำเร็วๆ อัดเร็วๆไว้แล้วก็จะ บรรยายการทำไปในตัวนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมพากย์ ถ้าเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามได้ครับ นี่ก็ประกอบน็อต4ตัวซ้ายขวานะครับ ซึ่งผมเห็นบ่อยนะครับที่เขาแถมมากับ โทรศัพท์มือถือเนี่ยลำโพงพวกเนี้ย อันนี้เพิ่งมาทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็จะประกอบเรียบร้อยแล้วก็ จะเช็คความเรียบร้อยของ product ชิ้นนี้ครับที่เราทำให้เหมือนเดิมครับ แล้วก็เปิด test แล้วก็จะเปิดเพลงนะครับ ก็จะเร็วๆนิดนึงนะครับ เพลงที่ได้ยินคือ ผมก็ไว้ครับฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ในการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ช่อง warutsuttana นะครับ Facebook warutsuttana นะครับ สอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ